โอเค สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผม Jumbo Lamduan Latigo กับ Open Box นะครับ วันนี้มีของที่มาส่งอีกแล้วนะฮะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราแกะกล่องดูแล้วก็จะรีวิวเป็น ชิ้นๆไปนะครับ โอ้โห วันนี้ส่งมาถึง สาม อย่างด้วยกันนะฮะ ประโยชน์ของการชมรีวิวอันนี้ก็คือว่าจะเป็นตัวที่ช่วยให้การตัดสินใจในการซื้อของออนไลน์มันมัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางเจ้าบางยี่ห้อบางอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะ ไม่ work อย่างที่ ลงโฆษณา อันนี้เป็นไฟฉายครับ ซึ่ง ตัวไม่ใหญ่มากนะ ตัวเล็กมีกล่องด้วย ผมสั่งไปในราคา ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเก้าบาท เพิ่งจ่ายเงินไป โอเคครับ มาแกะกล่องกันดูเลยนะ เขาใส่ซองมาแบบนี้เพราะว่าเขามีกล่องอยู่แล้ว ซึ่งเป็นกล่องพลาสติกดูแล้วก็โอเคครับ ไม่จำเป็นจะต้องซีลมามากมาย แต่ถ้ามี bubble sheet ด้วยจะดีมากเลยนะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันมันโอเคก็คือโอเค ไม่เสียไม่บุบสลายก็โอเคละอ่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในเป็นไฟฉายตัวเล็กนะฮะ ซึ่งผมเคยใช้แล้วรุ่นนี้ work นะเอ่อเป็นการชาร์จด้วย ยู เอส บี นี่มีสาย ยู เอส บี ด้วยนะฮะ ใช้ชาร์จกับรถแบตเตอรี่นะรถก็ได้หรือ ชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้ประมาณสัก สี่ห้าชั่วโมงนะผมใช้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง นี่ยังไม่ได้ชาร์จดูว่ามีถ่านหรือเปล่านะ มีถ่านนะครับ ความสว่างก็นี่เลยนะฮะ ใช้ได้นะ อืมนะฮะ นี่คือความสว่างนะฮะ อีกพอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟกระพริบนะฮะใช้ในเวลาฉุกเฉินนะครับ ใช้ได้นะฮะอีกทีหนึ่ง เป็นไฟแบบ นีออนนะฮะโอ้ยสว่างมากแสบตาเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทผมว่าโอเคนะ อีกทีหนึ่งสามครั้งถึงจะปิดนะครับ ใช้ลิเธียมนะข้างในถ่านชาร์จ โอเคแล้วก็มีสายหิ้วให้ด้วยนะครับ เอาไว้ ไปเดินทางนะเดินป่า หรือติดรถไว้นะครับ สิ่งพวกนี้อย่าคิดว่าไม่จำเป็นนะครับสำหรับผมเนี่ยไฟฉายจำเป็นมากนะเพราะว่า เวลาอยู่ในที่มืดๆเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นสัตว์ร้ายวันก่อนผมจะเล่าให้ฟังว่าเจอตะขาบนะ เห็นแวบๆๆหน้าตาไม่ค่อยดีปรากฏว่าไม่รู้เป็นอะไรเราก็ฉายในเต็นท์เราก็ฉายดูอ้าวเป็นตะขาบนะ แต่ถ้าเราไม่มีไฟฉายล่ะจะเป็นยังไงเราจะจัดจัดการกับตะขาบตัวนั้นได้ไหมหรือมันจะกัดเราก็ไม่อาจรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฉายขนาดนี้นะครับกับการพกพาในกระเป๋าเอ่อ เดี๋ยวผมกำลังดูว่ามันพอดีไหมนะ ผมมีกระเป๋าด้านข้างอยู่ ใส่ไฟแช็กไว้สามอัน เป็นคนที่ไม่เคยแบบ พลาดเรื่องพวกนี้นะเราต้องมีความพร้อมนี่เราใส่ไปเลยปุ๊บ ได้ไหม เดี๋ยวนะมีติดอะไรบ้าง เยอะมากเลยนะเปล่าแต่ไฟฉายเป็นเอ่อแกดเจิตที่สำคัญนะครับที่เราต้องมีอ๋อไปติดในนี่ <laughs> ที่ส่องพระ ที่ส่องพระก็ยังพกนี่ <laughs> มีหมด ที่ส่องพระเดี๋ยวเราใส่เข้าไปในนี้นะฮะฟึบ โอเคพอดีเลย ขอบคุณมาก ใส่ไฟแช็กได้อีกสองอัน แน่นๆนะฮะปึ๊บ โอเค นะฮะอ๋อไฟแช็กได้อันเดียว ก็ใส่เชือกสองพาไปแล้วกันปึ๊บปิดท้าย โอเคเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราต้องหา อะไรที่มา อ๋อร้อยกับอันนี้ได้โอเคเพราะฉะนั้น เราก็จะมีไฟฉายประจำกายนะฮะเล็กๆอันหนึ่งนะครับสำหรับติดตัวเราไปไหนมาไหน ชาร์จแบตให้เต็มนะครับแล้วก็เอาใช้ได้นะฮะดูนะฮะนี่ อีกทีหนึ่งนะฮะยี่ห้อเออเราต้องคุยเรื่องยี่ห้อนิดนึงมันชื่อว่าครับ USB Charge นะฮะ Made in China นะครับรหัส เอ่อมันเป็นอะไรเนี่ย มันเขียนว่า เอ็กซ์ พี อี Co ซี โอ บี Light นะฮะ Energy Saving Waterproof ด้วยนะกันน้ำแล้วก็ Explosion Proof อ่าป้องกันการระเบิดเหรอ เอาอย่างนั้นเหรออ่ะดูหน้ากล่องแล้วกันนะครับจะได้เป็นตัว ไปเปรียบเทียบดูว่ากล่องประมาณนี้นะครับขนาดมันก็สวัสดีครับลูกมาทำอะไรกัน เยี่ยมมากเก่งมากนะฮะ นี่นะฮะ ขนาดนี่กำลังดีนะฮะพกในกระเป๋าได้สะดวกดี นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Open Box โดย Jumbo Lamduan Latigo ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ